เต็มเลย
ให้ขนมให้ขนม
คนไหนให้ ยอด ตรงนี้เหรอ
ครับ
โอ้มีขนมเลย
พี่ต้องเห็นท่าเขาไหว้เอาขนมเมื่อกี้ ผมให้เขาหมดเลยเขาก็ประคองของหัวที่หัวจำ
โอเคมาเดี๋ยวมอบตรงนี้เลย วางนี้ไม่ได้จม แต่ร่วมกตัญญูนะเดี๋ยวลองดูวางนี้
เฮ้ยนคร45ลงน้ำแล้วจ้า
อยู่กัน สี่คนพ่อแม่ลูกครับ
สู้ๆนะครับนะ
เอาไปชุดมา
ตะคริวตะคริวอ๋อไม่ใช่กระแทก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
กำลังช็อตอยู่ ได้ ถูกแล้ว
ผมยังชีพมามอบให้ครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
ใครกินอ่ะ ไม่ได้กินเหรอ เอาไหมลูกนี่อะไรกัดหนูเนี่ย
สวัสดีค่ะชอบไหมชอบไหมชอบช็อกโกแลตไหมคะ โอเคโอเคอันนี้หนึ่งชุดหลังนี้อันนู้นหนึ่งชุดหลังนู้นโอเค
ไม่ได้ขนมจากลูกพี่อ่ะ
โอ้ยยอดปากสั่นนะ
อร่อยจริงด้วย
ข้างใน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 
ข้างในชุดหนึ่ง
ครับ
ข้างในหลังเดียวใช่ไหมพี่ยอด
นี่อาหารอะไรอาหารปลา
ปลาไปไหนหมดแล้วครับ
ใช่ครับดิน มันไหลน้ำมันไหล
เดี๋ยวเจอปลาให้มันได้
ขอบคุณมากครับ
อยู่คนเดียว
ครับ
เราก็ไปไหนกันหมด เงินเยียวยา500 บาท
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะผมกำลังใจให้ครับ
ตรงหน้าต่างเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปหน้าต่าง แบกไหวไหมเนี่ย
คุณครับ
ยกค่อยๆค่อยๆเดิน
ค่อยๆนะครับไหวไหม
วางมือไม้
ยกไหว
จะได้
สวัสดีครับพี่บิณฑ์ลือฤทธิ์นะครับพร้อมเจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับมอบถึงที่ครับ เราช่วยเหลือครอบครัว500 บาทนะครับ
ตั้งใจนะ หนูไม่เอาอันนี้เอาไหมลูก พอไหมพอไหม อันนี้หนูลูกอ่ะ นี่นะ มีใครมาให้หนูป่ะ อันนี้ค่ะ
แบบนี้ นะครับ แล้วก็เนี่ย ครึ่งบ้านที่มีความเสียหาย นะครับ นี่เป็นภาพของมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับนำโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นำสิ่งของ นะครับ และกำลังใจมามอบให้ กับทุกบ้านนะครับ ถึงมือ ให้ถึงมือทุกบ้านเลยนะครับ ให้ทุกคนได้มีกำลังใจนะครับ เป็น ตัวแทนคนไทย นะครับ เอากำลังใจ เอาสิ่งของและก็เงิน ช่วยเหลือนะ ครอบครัว
พี่หนึ่งไปไหนต่อครับพี่หนึ่ง
ละ 500 บาท
ออกเลยครับหมดแล้ว
มามอบให้
กลับมาถึงแยกเดิมเลี้ยวขวาตรงออกไปเลย
พี่เกดแปรงสีฟันหมดยังพี่
ออกเลยออกทางเดิม
มาออกทางเดิม
มาเรือมาเรือมา ครับ
ออกขึ้นเรือเลยเรา
คน
ขึ้นเรือเลยขึ้นเรือ